ตรระยำเลยอะ อะไรวะเนี่ย แวมแล้วกัน เอ็กไม่พักเลย เอ็กลูกตาเลย เอ๋ มึงเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> โดนระเบิดตายซะมั้ง ไอ้นี่ริวยมทูตป่ะไม่ใช่เนาะ เล่นริวปกติเนาะ ไม่มีใครบ้ามาริวแล้วเธอเหมือนเราหรอกมั้ง เฮ้ย ต้องแบนต้องรีตัวกิวตัวนี้ดิวะเรามีตัวลบบัฟตั้งหลายตัว เล่นผิดอีกแล้ว ลืมเราต้องอย่าให้นี่มันระเบิดใส่เราดิ อ้าวสวยดิอย่างเงี้ย ฆ่าลิกก่อน ฆ่าลิกก่อนนะ เล่นลิกก่อน เมื่อกี้ลิกติดปะวะ นั่นไงเอาแล้ว โอ้ <coughs> ฮัลโหลเพื่อน มึงกี่เปอร์เซ็นต์เองโอกาสเด้งมึงอ่ะเพื่อนฮัลโหล กูตีไม่ได้เพื่อน ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลบอย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยว่ะ ผมผมผมเหนื่อยจากผมเล่นเกม ถ้าผมเล่นเกมแล้วผมเหนื่อยขนาดนี้วะ ไอ้เหี้ยลิศเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะลิศเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what the fuck <coughs> เอ็กด้วยเหรอ โอ้โหเอาเอากูขนาดไหนเนี่ย มึงมาชอบกูขนาดไหนโอ้โห เกม กูรู้มึงไม่ชอบกูแต่ก็ไม่ต้องทำกูขนาดนี้ก็ได้เปล่า <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยเกม จริงปะเนี่ย โอ้ โอ้โหเอ็กอีกโอ้ อุ้ย เอิ่ม โอ้กูโดนสองตาติดเลย What the fuck เฮ้ย นี่ฉานควรจะแพ้อีกแล้วเหรอตาเนี้ย ลิดเด้งมาหนึ่งอะนะ ลิดเด้งหนึ่งอะนะ ลิดเด้งสองเอา เด้งสามเอา อ่าเด้งสี่เอาไปสุดเอาเพื่อน เด้งสี่เอาเชี่ย <laughs> เด้งห้าเอา โอ้ย ตายไม่ได้ตายเอาเด้งหกเอา <coughs> เด้งหกแล้วเอาเด้งเด้งเจ็ดเอาไอ้ยี่นี่เด้งมั่งเอามั่วเอาไปเอา ไปสุดเพื่อนเอาเจ็ดแล้ว แปดเอา ไอ้เหี้ยนั้น X สอง X สองรอบติดเลยนะไอ้ไอ้สปิเซอร์เอา โอ้โหแปดเก้าแล้วเอา โอ้สมิเซอร์เด้งสามสามสาม turn ติด โอ้โหโอ้โหเนี่ยดูสมิเซอร์เด้งสี่ turn ติด ไอ้เฮียลิดเด้งไปเก้าสมิเซอร์เด้งสี่ turn ติดโอ้โห Welcome to Summoner ไอ้เฮียลิดมึงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะขอดูหน่อยดิ มึงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะลิด <laughs> เปอร์เซ็นต์มึงคือเท่าไหร่ลิด กูไม่ไหวแล้วนะลิดไอ้เฮียลิด เปอร์เซ็นต์เด้งมึงคือเท่าไหร่ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เหรอวะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> มันใส่ลูนี่เอ็ก ไม่ใช่ ใช่หรอ เด้งจากเอ็กหรอ มันเด้งจากเอ็กหรอ เอาใหม่ดิ หรอ อ่าในเด้งหนึ่งอ่ะ เออเด้งสอง เด้งสาม เด้งสี่ เด้งห้า เด้งหก เด้งเจ็ด เด้งแปด เมื่อเด้งเก้า ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่เอกอะ